โอเคผมตอนนี้เราอยู่ใน map ตามล่าหาทองคำนะครับผมวันนี้จะมาเล่น map ใน Minecraft Pocket Edition กันอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ map นี้ก็ตามล่าหาทองคำผมไม่ได้เป็นเกย์ขุดทองอะไรประมาณนั้นนะก็ map มัน ชื่อนี้จริงๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยดีกว่าครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ map ตามล่าหาทองคำนะครับก็แบบนี้สร้างโดย IZ Cliff C นะผมอย่าลืมไปกดติดตามด้วยเด้อนะครับก็ กฎข้อที่1ห้ามทุบบล็อกห้ามโกงแล้วก็ใช้ MCPE ได้นะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับกด โอเคโอ้โห what ตรงนี้มีกล่องด้วยครับตรงนี้ก็ ไปตะลุยกันเลยชาวเกมเมอร์อ๋อชาวเกมเมอร์ด้วยครับก็โอ้โห มีธนูมาก็ผมพร้อมกับลูกดอกนะครับแล้วก็มีขนมปังชุดเกราะ2อย่างนะครับผมก็โอเค มา เราใส่ชุดเกราะเรียบร้อยแล้วก็เอาธนูออกมาครับผม พร้อมกับลูกดอกนะครับโอเค ทำไมต้องเอาธนูด้วยวะผมก็งงก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมโอเคเดี๋ยวเรา set spawn point ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อตายจะได้ไม่ต้องไปนู่นนะครับผมก็ไป spawn point นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับผม ชืบเอ้ยแต่ถ้าของตกก็ไม่รู้ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับผมโอเค ถ้าของตกก็ไม่รู้ด้วยนะ What มี spawn skeleton ด้วย โอ้โหแล้วทำไมมันไม่เกิดอ๋อผมรู้แล้ว เพราะว่ามันเป็นตอนเช้านะครับผมอ๋อดีดีดี ดีแล้วที่มันไม่เกิด <laughs> เพราะตอนนี้มันเป็นตอนสว่างอยู่นะครับเพราะว่า skeleton เนี่ยมันจะเกิดตอนมืดครับผมดีแล้ว ดีแล้วที่ไม่เกิดครับผม ตรงนี้ผมว่ามันต้องโดดถึง โอ้ยโอ้โดดถึงด้วยอันนี้คืออะไรอย่าลืม spawn point เชโด มีการบอกให้ spawn ด้วยนะครับก็ spawn นะครับผม spawn point นะครับ โอเคโหแล้วตรงนี้ผมว่าธนูมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วแหละเพราะว่ามัน skeleton มันไม่มีนะครับ ชื่อผม โอ้ดีนะ spawn point ไว้จริงๆเขาจะให้มายิง skeleton ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีก็ แต่ what โอ้ตายอีกแล้วก็ผมก็เราจะรีบๆไปกันเลยแล้วกันตรงนี้มันยากนะครับ ตรงนี้ โอ้ยกด ผมจะรีบๆไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ยาก โอ้ เสียงโคตรอเบะเลย โอเค โอเคครับตรงนี้ก็ โอ้ What the fuck เฮ้ยมีงี้ด้วยแหละดีนะผมเห็นมันมีเหล็กก็เลยตกใจปะโถ มีการทำทางหลอกด้วยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ spawn point เผื่อข้างบนมันมีรูนะผม เผื่อข้างบนมันมีรูอีกนะครับ มันจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผม โอเค ข้างบนมันมีรูเปล่าวะ ชัดเจนครับผมมันมีอีกรูหนึ่งครับผม โอเค โอ้โหเมื่อกี้คืออะไรทำไมมันโดดไปไม่ได้ครับเดี๋ยวนะ ชึบ เอ้า เฮ้ย อ๋อผมรู้แล้วเขาทำสูงเกินไปครับผม นี่ไง โอ้โห ทำสูงเกินไปก็ไม่บอกนะครับก็ เขาทำสูงเกินไปอ่ะ ยังไงก็ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองวิ่งตั้งแต่ล่างขึ้นมาดิ มันยังไงมันก็ไปไม่ได้ครับผมมันโดดแล้วมันติดตรงบันไดอะครับ นี่ครับฟึบมันไม่ได้ ก็ขออนุญาต game mode ละกันนะผม game mode ข้ามนิดเดียวนะไม่ได้ game mode ข้ามไปทั้งหมดเลยครับผมโอเคก็ข้ามตรงนี้มาแล้วนะครับผม game mode ข้ามมาแค่นี้นะครับโอเค โอ้ตรงนี้มันรูดักควายชัดๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะโดดข้ามได้นะผมแต่เมื่อกี้มันเขาเรียกว่าเขาทำสูงเกินไปบล็อกหนึ่งนะครับ Minecraft มันก็เลยโดดไม่ได้ครับผมอันนี้คืออะไร เอาไปแค่อันเดียวพอ โอเคเอาไปแค่อันเดียวพอใช่ไหมมันก็มีมาอยู่อันเดียวแล้วไม่ใช่เหรอวะยกเว้นคันโยกนะคันโยกแม่งมาโคตรเยอะเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะผมจะถึงไปเนี่ย เดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันเผื่อมันไม่ถึงไง ชืบเอ้ยโอเคถึงครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยใกล้ถึงทองคำที่เราตามหาแล้วเราจะต้องไปขุดทองครับผมไม่ใช่แล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราก็รีของที่เราได้เมื่อกี้มาแล้วนะผมโอเค ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่นะครับแต่ข้างล่างนี่มันคืออะไรครับผม เฮ้ยมันคืออะไรผมว่าข้างล่างมันต้องมีน้ำใช่ไหมมันต้องมีน้ำอยู่ใต้ลาวาเว้ยเดี๋ยวเราขอกิน แอปเปิลทองยิ่งชีพก่อนละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมทับ spawn point นะครับผมไม่งั้น เราจะต้องไปเกิดข้างนอกแล้วผมจะเขียน game mode ทำไมวะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเกิดตรงบันไดนะครับโอเค อุ้ย เอ้ยอ้าว ผมว่ามันต้องเข้าไปตรงนี้เว้ยครับ เอ้ย นี่โอเคครับผมก็เข้ามาตรงนี้นะครับ อ๋อตรงนี้ลาวาทะลุลงมามันจะเป็นอย่างนี้ครับผม แล้วไม่มีน้ำให้ด้วยนะ What the fuck โอเคก็สำหรับแบบนี้น่าจะจบแล้วนะ เขียนยังไงสำหรับแบบนี้ให้คะแนนอ๋อคิดยังไงสำหรับแบบนี้นะครับให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ผมให้7 ถึง 8เลยแล้วกันนะครับผมว่าผมชอบแมปขุดทองไม่ใช่ละ ผมชอบแมปนะผมแต่ที่ไม่ให้3คะแนนเพราะว่าตรงนี้มัน สร้างผิดนิดหน่อยนะเพราะว่าจริงๆมันโดดไม่ถึงครับผมมันสูงไปบล็อกหนึ่งนะครับก็อย่าลืมให้เครดิตคนสร้างด้วยเด้อนี่ครับผู้สร้างแมปคนหล่อคนนี้เองช่อง <laughs> ก็ช่องนี้เลยครับผมโอเคไม่มีอะไรจะเขียนแล้วโอเคครับ เอ้ยเราต้องเข้าไปหาทองข้างในใช่ไหม โอเคครับ โอเค อ้าว What the fuck เดี๋ยวนะ เอ้ยทำไม มันวาง ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมครับทำไมมันถึงเปิดไม่ได้ ได้แล้วครับก็โอเค โอ้โหดูทองซะก่อน ไม่ได้มาเป็นทองแท่งด้วยนะ มาเป็นทองเม็ดครับผมทองคำฮะแล้วโอ้โหแล้วดูทอง คำ โอ้โหนี่แหละทองคำหนึ่งยังกินหมดเลยครับโอเคก็ ทองโคตรกากเลยชิบหายโอเคก็เจอคลิปหน้าซีโอแกซีโอในคลิปไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บทองโคตรกากอ้าว ไม่ตายด้วย